อีกหนึ่งเรื่องการแก้ไขปัญหาป้องกันปัญหายาเสพติดในเยาวชนนึกถึงโครงการอะไรคะ
ค่ะ อืม To be number one
อ่าใช่
ใช่ มีมาอย่างยาวนาน
ส สมัยมัธยมได้เข้าไหมโครงการ
ค่ะ
To be Number One
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าแต่ว่าก็มีโอกาสได้ร่วมบ้าง
อืม
แต่ไม่ได้ปกติเขาจะเรียกว่าเด็ก
ค่ะ
To be number one อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นถึงขนาดเด็ก
อ่า
To be number one แต่ได้เห็นกิจกรรมอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีโครงการนี้อยู่
ใช่ ใช่คือตั้งแต่น้องผลแบบเรียนมัธยมนี่ก็เป็นเด็ก To be
ค่ะ
แล้วก็มีการต่อเนื่องมาเรื่อยๆคือขยายจากโรงเรียนไปเป็นตำบลอำเภอจังหวัด
อืม
ขยายเป็นระดับประเทศแล้ว
ค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดสกลนครค่ะก็ขับเคลื่อนเรื่องของ To be Number One อย่างจริงจังเลยค่ะ ทางจังหวัดสกลนครค่ะประชุมคณะกรรมการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสกลนคร To be Number One ค่ะเตรียมพร้อมขับเคลื่อนโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนค่ะ ในการประชุมคณะกรรมการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสกลนครนะคะโครงการ To be Number One ค่ะโดยมีนายพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานการประชุมนายแพทย์มานพฉลาดธัญกิจนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนครในฐานะเลขานุการพร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมการขับเคลื่อนงานทุก setting นะคะทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับชมรมในสถานศึกษาในสถานประกอบการในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเด็กและเยาวชนนะคะไปจนถึงสำนักงานคุมประพฤติเรือนจำชุมชนค่ะให้มีความต่อเนื่องและขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นค่ะ
โดยเป้าหมายการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการ To be number one ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสกลนครนะคะ สถานะปัจจุบันนะคะของจังหวัดสกลนครเป็น To be number one ต้นแบบระดับทองปีที่หนึ่ง
อืม
มีเป้าหมายรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับระดับทองในปีที่สองค่ะ
ค่ะ
อำเภอพรรณานิคมและอำเภอพังโคนสถานะปัจจุบันอยู่ในระดับดีเด่น เป้าหมายก็คือจะรักษาระดับมาตรฐานพร้อมต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งนอกจากนี้นะคะในระดับสถานศึกษาโรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษา สถานะปัจจุบันเป็นต้นแบบระดับเพชรค่ะ เป้าหมายในปีต่อไปจะรักษาระดับมาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่หนึ่งนะคะ ส่วนสถานประกอบการได้แก่บริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจำกัดที่อำเภอวาริชภูมิ สถานะปัจจุบันค่ะรักษาระดับมาตรฐานพร้อมต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่ง เป้าหมายนะคะก็จะ ขึ้นเป็นมาตรฐานพร้อมต้นแบบระดับเงินในปีที่สองต่อไปนั่นเองค่ะ
ในที่ประชุมยังได้หารือเรื่องของการเตรียมความพร้อมในโอกาสที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจะเสด็จมาติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ที่จังหวัดสกลนครนะคะซึ่งมีกำหนดในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพร้อมเชิญชวนและขอความร่วมมือส่วนราชการอำเภอและเครือข่ายร่วมสวมเสื้อ To be Number One จังหวัดสกลนครทุกวันศุกร์ค่ะเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและแสดงออกถึงความเป็นทีม To be Number One จังหวัดสกลนครค่ะ โอ้โห จริงจังมากเลยนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนแบบทุกระดับจริงๆเลย
ดีมากดีมากเลยนะคะ
ใช่ต้องชื่นชมมากๆเลยค่ะ
คืออยู่ในกลุ่มทุกภาคส่วนเลย
อื
ไม่ว่าจะเป็น
ม
เยาวชนนะคะ หรือว่าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนก็มีเหมือนกัน
อืม
ถือว่าดีมากๆนะคะ
ค่ะ